สวัสดีครับผมรายการพระเครื่องยอดนิยมนะครับ EP ที่ 156 นะครับ คลิปนี้นะครับ มีพระเก่าๆสวยๆมานำเสนอนะครับ ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ ท่านใดที่มาเข้ารับชมใหม่นะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ทุกท่านขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ จะได้ไม่พลาดชมพระเก่าๆที่สวยยอดนิยม มีราคาปิดไม่แพงนะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรเบอร์ไลน์ตามนี้เลยนะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน QR code นะครับ โอนไวส่งไวทุกท่านนะครับ พระเครื่องยอดนิยม นุ้ยพระบ้านนะครับ EP ที่ 156 ครับ รายการแรกเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่กระไหลทองนะครับ สวยงามเดิมๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ เกจิเก่าชื่อดังจังหวัดสุพรรณบุรีครับ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ สภาพยังสวยนะครับ กระไหลเก่าสวยงามนะครับ ปี 12 ครับรุ่นนี้นะครับเลี่ยมพร้อมใช้ เกจิยอดนิยมนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ สภาพสวยงามนะครับ แล้วก็เหรียญเกจิชื่อดังนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามครับ หลวงพ่อนุ่มหลวงพ่อเนื่องนะครับ ขออภัยนะครับ วัดจุฬามณีครับ ปี 2511 เหรียญยอดนิยมรุ่นแรกครับ เนื้อทองแดงนะครับ เหรียญนี้ตอกณนะครับที่สังคตินะครับ รุ่นนี้จะมีตอกณที่สังคติและก็ณศีรษะนะครับ โคตรสวยคมชัดนะครับ หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ พศ 2511 สวยเก่าคมชัดนะครับ เป็นเหรียญรุ่นลาภผลพูนทวีนะครับ พร้อมใช้ เลี่ยมอัดกรอบนะครับ สวยงามนะครับ ท่านที่สนใจไม่ควรพลาดนะครับ เหรียญดีประสบการณ์สูง หลวงพ่อเนื่องครับ วัดจุฬามณีจังหวัด สมุทรสงคราม ต่อไปก็เป็นพระลีลา25 ศตวรรษนะครับ องค์นี้สวยงามเดิมๆและหายากนะครับ เป็นเหรียญฉลุหน้าฉลุหลัง สวยคมชัดนะครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ ปี 2500 ครับหลวง พระพุทธลีลา25 ศตวรรษนะครับ สวยงามมากนะครับ หรือเหรียญกึ่งพุทธกาลนะครับที่เรียกกันนะครับ สวยเดิมครับ ต่อไปก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อขาวออกวัดปราสาทบุญญาวาสปี 06 ครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ สวยงามมากนะครับ หลวงปู่ทวดยอดนิยมนะครับ เนื้อขาวปี 06 วัดปราสาทครับ สามเสนกรุงเทพนะครับ พิมพ์ลึกสวยคมชัดนะครับ หลวงปู่ทวดยอดนิยมปี 06 เนื้อสวยงามมากครับ มีรูเสียบนะครับตามตำรานะครับ เนื้อสวยสมบูรณ์ครับปลุกเสกพิธีใหญ่เช่นกันนะครับ วัดปราสาทสามเสนกรุงเทพ ต่อไปก็เป็นพระกุชื่อดังนะครับ กุวัชนะสงครามนะครับ ซุ้มเถาวัลย์นะครับ ยอดนิยมครับ สวยงามเดิมๆนะครับ พระกุวัชนะสงครามเนื้อผงครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ เป็นพระกุชื่อดังกรุงเทพมหานครครับ กุวัชนะสงคราม คราบเก่าๆเดิมๆสวยๆนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่แจ้งไว้นะครับ พระเก่าๆนะครับสวยๆมาใหม่หลายรายการนะครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จปางไสยญาติครับ พิมพ์ลึกสวยคมชัดนะครับ พระสมเด็จปางไสยญาติ เป็นพระกุโบราณนะครับ บางขุนพรหมนะครับ พิมพ์เล็กครับ กุเจดีย์เล็กนะครับ พิมพ์นี้นะครับ บางขุนพรหมกุเจดีย์เล็กปางไสยญาติครับ สุดยอดหายากนะครับ มาพร้อมคาบกุเก่าสวยครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยเก่าและงดงามนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ พิมพ์เล็กแบบนี้นะครับ สนใจไม่ควรพลาดนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหันข้างนะครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นวัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนครครับ สวยคมชัดนะครับ ปี 15นะครับ รุ่นพิเศษ เหรียญหลวงปู่ฟั่นอาจารย์โลนะครับ วัดป่าถ้ำขาม จังหวัดสกลนครสภาพยังสวยครับ นานๆมาทีนะครับ เหรียญยอดนิยมนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ หลวงปู่ฟั่นวัดป่าถ้ำขาม จังหวัดสกลนครครับ ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ ต่อกันด้วยสุดยอดหายากนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรปี 2497 สองหน้า เป็นพระยอดนิยมนะครับ พิมพ์สองหน้านะครับ หลวงพ่อพุทธโสธรเนื้อเงินครับ มีวงแหวนนะครับ เป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยมมากๆนะครับ และหายากครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ 2497 มีวงแหวนเม็ดพระศก 57 นะครับ แถวล่างแถวบนนะครับ สองหน้านะครับ เม็ดพระศก 57 ครับ สวยเดิมนะครับ หนาสวยและหนักนะครับ หล่อตันนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อพุทธโสธร 2497 สองหน้าครับ เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ ต่อก็ด้วยพระปิดตาวัดห้วยจระเข้นะครับ พระปิดตาพิมพ์หูกระต่ายหลวงปู่นาคครับ จังหวัดนครปฐม เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ โบราณนะครับ เก่าสวยสมบูรณ์ครับ พระปิดตายอดนิยมนะครับ หลวงปู่นาค วัดห้วยจระเข้ครับ ชื่นชอบและสนใจนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ พระปิดตายอดนิยมนะครับ หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ครับ จังหวัดนครปฐม สุดยอดพุทธคุณนะครับแคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดครับ พระปิดตาหล่อโบราณเก่า สุดยอดสายเหนียวนะครับหลวงปู่นาคครับ สวยเก่าเดิมนะครับอายุเป็น100 ปีนะครับ พิมพ์หูกระต่ายครับวัดห้วยจระเข้ครับ สุดยอดเหรียญเก่าหายากนะครับมาใหม่อีกหนึ่งรายการนะครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับเหรียญกลมใหญ่ เป็นเหรียญรุ่นยอดนิยมนะครับปี 2512 เหรียญนี้มีจานด้านข้างนะครับกรณีพิเศษนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับสวยงามนะครับ พระ เครื่องยอดนิยมนะครับเห็นรอยจานเก่านะครับทั้งสองด้าน หลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองแห้งๆเก่าๆสวยๆครับ ผิวสวยงามมากนะครับรุ่นยอดนิยมนะครับหลวงปู่โต๊ะครับ ปี 2512 สุดยอดหายากอีกหนึ่งรายการนะครับเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับ2460ครับเหรียญขอบกระบอก เนื้อทองแดงนะครับ สวยงามมากครับเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลม หูเชื่อมห่วงเชื่อมเก่านะครับ ได้ธรรมชาตินะครับเหรียญเกจิยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมครับ จังหวัดเพชรบุรี ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับอยากได้ไปใช้ไปบูชานะครับ หรือเก็บสะสมไม่ควรพลาดนะครับติดต่อกันเข้ามานะครับ ชมภาพเพิ่มเติมทางไลน์นะครับทุกท่าน เหรียญยอดนิยมครับหลวงพ่อวัดบ้านแหลม สุดยอดพระพุทธของประเทศไทยนะครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จงาแกะนะครับสมเด็จวัดเกศชโยนะครับอยู่ในตลับเก่าสวยงามครับ เป็นงาแกะเก่านะครับ เดิมๆนะครับสวยงามมากครับพระสมเด็จวัดเกศ7ชั้น ศิลปะสวยงามชั้นครูนะครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ พร้อมตลับนะครับ เก่าเดิมครับพระสมเด็จวัดเกศ7ชั้นครับ เนื้อที่สวยงามๆบ้านๆนะครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับ อยู่ในตลับก็สวยงามนะครับพระสมเด็จวัดเกศ7ชั้นงาแกะเก่าครับ มาใหม่ล่าสุดครับ ต่อกันด้วยพระสมเด็จนะครับอกวีนะครับหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้ว ประมาณปี 2496นะครับรุ่นนี้นะครับพระสมเด็จพิมพ์อกวีเนื้อผง9ชั้นนะครับพระสมเด็จ9ชั้นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆนะครับ พระสมเด็จ อกวีหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับ หลังยันนะครับ ยันจมนะครับยอดนิยมนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับ พุทธคุณก็สุดยอดนะครับ เมตตาค้าขายและคงกระพันนะครับ สวยเก่าและคมชัดนะครับ ต่อกันด้วยเหรียญร5นะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่ในตลับเก่าสวยเดิมนะครับ เหรียญในหลวงรัชกาลที่ 5 เป็นเหรียญเข็มกัดโบราณนะครับ เนื้อเงินครับ ยังสวยนะครับ พระบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื้อเงินครับ เป็นเหรียญเข็มกัดนะครับ เป็นเหรียญกระดุมนะครับ ขออภัยนะครับ เหรียญกระดุม น่าจะข้าราชการระดับสูงสมัยก่อนใช้นะครับ ตกมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานก็นำมาใส่ตลับสวยงามนะครับ เหรียญกระดุมครับ เนื้อเงินรัชกาลที่ 5 เก่าสวยงามนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะครับ จะได้ไม่พลาดชมพระเก่าๆสวยๆกันนะครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จอรหัง กุวัดมหาธาตุนะครับ จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ พระสมเด็จอรหังครับ ซึ่งเป็นพระสมเด็จองค์ปฐมฤกษ์ยุคแรกในการนำพระเนื้อผงมากดเป็นพิมพ์พระสมเด็จนะครับ เก่ามากนะครับในธรรมชาตินะครับ สวยสมบูรณ์ครับ พระสมเด็จอรหัง กุวัดมหาธาตุครับ อายุร่วม 200 ปีนะครับ เนื้อเก่าโบราณมากๆครับ ชื่นชอบและสนใจไม่ควรพลาดนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ พระสมเด็จสวยๆเก่าๆยอดนิยมครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับ เนื้อเก่าแห้งมากครับ พระสมเด็จอรหังวัดระฆังวัดมหาธาตุนะครับ พิมพ์นี้นะครับ สวยสมบูรณ์ครับ ต่อกันด้วยพระกุวัชนะสงครามนะครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ องค์นี้ลงรักปิดทองเก่าครับ พระกุเก่ายอดนิยมนะครับ กรุงเทพมหานครครับ ซุ้มเถาวัลย์นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ลงรักปิดทองเก่า พระกุวัชนะสงครามครับ สุดยอดหายากนะครับ ลงรักปิดทองเก่าสวยแบบนี้นะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ เป็นพระกุชื่อดังนะครับ กรุงเทพมหานครครับ กุวัชนะสงคราม สุดยอดพระเก่าสวยบ้านๆนะครับ ต่อไปก็มาชมเครื่องรางของขลังนะครับ ในด้านแคล้วคลาดคงกระพันป้องกันภยันตรายนะครับกะลาแกะลาหูอมจันทร์หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ สวยสมบูรณ์ครับกะลาเก่าๆแห้งๆนะครับ จะแอ่นแบบนี้เลยนะครับ ด้วยความเก่า มียันอักขระนะครับ ด้านหลังครับกะลาแกะหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนครปฐมเผื่อเจอท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ พุทธคุณสุดยอดนะครับ หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองครับ เก่าสวยสมบูรณ์กะลาแกะลาหูอมจันทร์ครับ ต่อไปก็มาชมพระหล่อโบราณนะครับ พบเจอได้น้อยมากนะครับ พิมพ์นี้นะครับ เหรียญหล่อพิมพ์ห้าเหลี่ยมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร มีจารึกชื่อนะครับด้านหลังนะครับ รุ่น ห้าเหลี่ยมนะครับ วัดบางคลานครับ 2454 ยุคสมัยปีที่สร้างนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่า เนื้อขันลงหินนะครับ สุดยอดหายากนะครับ หล่อหูขวางโบราณ ส่วนใหญ่จะเจอแต่ไม่มีหูนะครับ เหรียญหล่อสุดยอดประสบการณ์สูงยุคแรกๆหลวงพ่อเงินครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตร ท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ 0620176742 ครับ เหรียญหล่อโบราณเนื้อขันลงหินครับ สุดยอดหายากนะครับสวยๆเดิมๆนะครับ หลวงพ่อเงิน จังหวัดพิจิตรครับ ต่อไปก็มาชมพระกิ่งโบราณนะครับ กิ่งเก่ายอดนิยมนะครับวัดสุทัศน์นะครับ สมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ครับ องค์นี้สวยพิมพ์ลึกคมชัดนะครับ ได้ล่ำหนานะครับ บึกบึนนะครับ กิ่งโบราณครับ อุดข้างนะครับ สมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ครับ สวยสมบูรณ์นะครับ มาใหม่ๆนะครับ น่าจะสร้างอยู่ในช่วง 79 นะครับ พ.ศ. 2479 นะครับ หน้าไทยนะครับ กิ่งหน้าไทยโบราณครับ พระแต่งเก่าทั้งองค์นะครับ กิ่งวัดสุทัศน์ สมเด็จพระสังฆราชแพรครับ อุดข้างนะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นชัดเจนนะครับ กิ่งเก่ายอดนิยมครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ สวยงามมากครับ สุดยอดพระกิ่งไทยนะครับต้องยกให้ต้นตำรับนะครับ กิ่งเก่าวัดสุทัศน์ครับ พิธีกรรมในการสร้างนะครับ สุดยอดนะครับ สวยงามนะครับ หน้าใหญ่ๆนะครับ ที่สำคัญนะครับ พระแต่งเก่าทั้งองค์ครับ ช่วงท้ายรายการนะครับ ปิดท้ายรายการนี้กันด้วยหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับ เป็นพระเนื้อผงคุกลักนะครับ ยุคต้นนะครับ ลงรักปิดทองเก่าสวยๆครับ พระปิดตายอดนิยมนะครับ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว จังหวัดกาญจนบุรีครับ รักและทองนะครับ สวยเดิมสุดๆนะครับ อย่าช้าอย่าพลาดนะครับ ชื่นชอบสนใจรายการไหนติดคว้าโทรศัพท์ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ ชมภาพเพิ่มเติมทางไลน์นะครับ ทุกท่าน ลักเก่าๆหนาๆสวยๆแบบนี้นะครับ หายากสุดๆนะครับ ในรอบ 10-20 ปีจะเจอสักองค์นะครับ พระปิดตายอดนิยมครับ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว จังหวัดกาญจนบุรีครับ ลักทองหนาสวยนะครับ สมบูรณ์มากๆครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 156 ครับ ไปพบกันคลิปต่อไปนะครับ ชื่นชอบและสนใจนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ ราคาไม่แพงนะครับ มีราคาปิดให้กับทุกท่านครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ โอนไวส่งไวทุกท่านครับ